โจทย์นะคะ 90 ส่วน 17 เท่ากับ 5 บวก 1 ส่วน a บวก 1 ส่วน b บวก 1 ส่วน c นะคะ แล้วเมื่อ a b c เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวก แล้วค่าของ 6a บวกด้วย bc มีค่าเท่าไหร่ นะคะ หมายความว่าเราจะต้องจัด นะคะ เราต้องหาค่า a b และ c ออกมาให้ได้ แล้วเราถึงจะมาแทนค่าในตัวนี้ถูกไหม นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากโจทย์นะคะ เราควรจะทำฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา เพื่อให้ได้ค่าของ a b และ c บางคนมองเฮ้ยมันคือสมการ เราต้องหาค่าตัวแปรออกมาให้ได้ เราก็เลยทำฝั่งขวามือ ทำเสร็จ มันก็ไม่ออกมา เพราะว่าอะไร นี่คือ1สมการ มีเครื่องหมาย เท่ากับนะคะเป็นสมการจริงค่ะ แต่เป็นแค่1สมการและกี่ตัวแปร 1 2 3 3 ตัวแปร อย่าไปบ้าแก้สมการหาค่าตัวแปร a b c นะ จากตรงนี้เราต้องฉลาดที่จะ ปรับตัวซ้ายมือให้อยู่ในรูปแบบนี้ เพื่อที่จะได้ค่าของ a b และ c ออกมาทำแค่การจัดรูปไม่ใช่การแก้สมการ อันนี้เป็นเรื่องของเศษส่วน การจัดรูปแบบของเศษส่วน นะคะซึ่งเราต้องทำออกมา ทำตัว 90 ส่วน 17 เนี่ยให้อยู่ในรูปของ การจัดออกมารูปแบบนี้นะฮะ90 ส่วน 17 เป็นเศษเกินใช่ไหม แน่นอนมันคือ 5 บวกด้วยอะไร17 คูณ 5 คือเท่าไหร่ทำไมถึงรู้ว่าเป็น 5 ก็เราจะจัดให้มันอยู่ในรูปแบบนี้เราก็ต้อง 5 ก่อนใช่ไหม17 คูณ 5 ได้เป็น 85 ก็เหลืออะไร เหลือ 5 ส่วน 17 ไง แล้วทำไงต่อ ก็เราก็เลยกลับเศษส่วนไงใช่ไหมคะ5 บวกเนี่ยใกล้เคียงแล้วเห็นไหม5 บวก แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น 1 ส่วนนะเราก็จะต้องทำไง กลับเศษเป็นส่วนนะคะ1ส่วนอะไร17 ส่วน 5นี่เห็นไหมชุดนี้ใกล้เคียงแล้วเห็นไหม มีอย่างน้อยมี5 บวก 1 ส่วนแน่5 บวก 1 ส่วนแล้ว ทีนี้เราก็ต้องทำตัวนี้ออกมาอีก5 บวก 1 ส่วน แล้วก็ตัวเนี้ย นะคะ เศษเกินเราก็ต้องทำเป็นอะไร ทำเป็นตัว ค่าจำนวนบวกสักค่าหนึ่งแล้วก็บวกกับเศษส่วน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราทำเป็นอะไรได้ เราจะเห็นว่า5มัน5คูณ3เป็น15เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น3บวกด้วยอะไร15 16 17เศษ2ส่วน5เนี่ยแล้วเราได้อะไรแล้ว เราได้แน่ๆแล้วว่าตัวเนี้ย คือ A เห็นไหม ได้แล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่อยู่ในรูปที่ต้องการ เราจะทำให้เป็น1ส่วนก็ไม่มีปัญหานี่ ใช่ไหม แล้วก็ใช้วิธีการกลับอีก กลับยังไงก็เอา1มาส่วน แล้วก็กลับเศษส่วนตรงนี้ มันก็จะได้เป็นเศษเกิน เนี่ย เห็นไหม จากตรงนี้ทำมาแบบนี้ ทำมาให้เป็นแบบนี้ นี่คือการพลิกรูปมัน เนี่ย นะฮะ เสร็จแล้วยังไงต่อ ก็ทำต่อไป 5 บวก 1 ส่วนอะไร 3 1 ส่วนอะไรฮะ ตัวนี้เศษเกินแล้ว เรารู้แล้วว่ายังไง เศษเกิน เพราะฉะนั้น 2 2 4 นะฮะ มันก็ต้องเป็น 2 ถูกไหม บวกกับอะไร 1 ส่วน 2 นี่ไง จบยัง เมื่อกี้เราได้ A คือ 3 เราได้ B คืออะไรทีนี้ B คือ 2 C คืออะไร C คือ 2 เนี่ยจบหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นขอใช้พื้นที่ตรงนี้ป๊าบเข้าไปให้มาต่อนะ เพราะฉะนั้นว่า A คือเท่าไหร่ 3 B คือ 2 และ C ก็คือ 2 แล้วเขาให้หาค่าอะไร 6 A บวก B C แทนเข้าไปเลยนะฮะ 6 คูณ A A คืออะไร 3 บวกด้วย B B คืออะไรฮะ 2 C คืออะไรฮะ 2 แทนค่าออกมา 6 3 18 บวกกับ 2 2 4 ตกลงว่าได้ค่าออกมาคือ 22 เป็นคำตอบเนี่ยค่ะตอบแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ลักษณะแบบนี้ อย่าไปเสียเวลาในการแก้สมการ ดูให้ออกก่อนมันกี่ตัวแปร โอ้โห 3 ตัวแปร 1 สมการจะแก้ยังไงล่ะ นอกจากจัดรูปออกมาให้มันอยู่ในรูปแพทเทิร์นนี้ เพื่อหาค่าของ A B และ C นะฮะ เมื่อได้ A B และ C แล้วถึงจะแทนค่าลงไปตามที่โจทย์ต้องการนะ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่ใช้ในข้อแบบนี้ก็คือการพลิกเศษส่วนนะคะจากเศษส่วนธรรมดาให้กลายเป็นเศษเกิน ก็คือใช้ 1 ส่วนแล้วก็กลายเป็นเศษเกินก็คือกลับเศษเป็นส่วนนะ เทคนิคนี้ใช้บ่อยนะคะ